ฝนตกนะทำไงดีอะพี่หญิงลีฝนตกเร็วๆ พี่หญิงลีฝนตก ฝนตกว่ะ
ว่าหญิงกับ
เดี๋ยวอะไรล่ะอย่านะ
ไม่โหลด
นี่นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เรามาถึงตลาดอ่าตลาดน้ำเอาสิผู้ชายจิกจ้า ผู้ชายจิกนางจ้ามาเป็นใคร เอาสิ เอฟ ซี ผู้ชายจิกพี่หญิงลีค่ะ อย่านะ นางวีนอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี โอเคนะคะตอนนี้เรามาถึงตลาดน้ำนะคะตลาดน้ำทะเลน้อยนะคะ เอฟ ซี ฝนปรอยค่ะ ใช่ฝนตกแดดออกค่ะเอาสีถึงเดียวสิ เปรี้ยวมากมั่นลืมค่ะ เอฟ ซี